ก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยคือเรื่องราวของ SCP สองเจ็ดสี่ศูนย์ ตัวอะไรในห้องใต้หลังคาเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งซึ่งมีจิตไม่ปกติได้ทำให้ลูกสาวต้องหนีออกจากบ้านไปและก็พบความจริงบางอย่างที่ลูกสาวนั้นได้ทิ้งปริศนาเอาไว้นั่นคือตัวอะไรในห้องใต้หลังคาลูกสาวครอบครัวนี้เธอหนีไปไหนแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ไปติดตามกันได้เลยครับผมซากศพเดินได้น้ำลายไหลยืดแสนน่ากลัวหรือจะเป็นหมาป่าที่แอบสะกดรอยตามเหยื่อซึ่งกำลังเผลอเข้ามาในเขตอันตรายคนเดียวสำหรับ เอส ซี พี แล้วสิ่งที่น่ากลัว SCP หนึ่งศูนย์หก หรือสิ่งที่เป็นดั่งฝันร้ายเมื่อมันกรีดร้องนั่นคือ SCP ศูนย์เก้าหก SCP หกแปดสอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนทั่วไปหวาดกลัวไม่เว้นแม้แต่ผู้คนในองค์กร เอส ซี พี แต่ยังมีอยู่คำถามหนึ่งที่คอยตามหลอกหลอนอยู่คำถามซึ่งน่ากลัวที่สุดนั่นคืออะไรที่มันอยู่ในห้องใต้หลังคากันแน่ตัวอะไรในนั้นมันคืออะไร ในช่วงเวลากลางคืนที่ยาวนานเงาต่างๆสะท้อนมาที่พื้นอากาศหนาทึบทำให้รู้สึกได้ถึงความตายรอบๆข้างในตอนนี้ได้เลยเวลาเที่ยงคืนมาแล้วเป็นช่วงที่น่าสยดสยองมากที่สุดความกลัวมีมากกว่าทุกครั้งจนคุณนั้นแทบจะหยุดหายใจในช่วงเวลากลางคืนของบ้านตระกูลหลี อีกทั้งมีดอยู่ข้างๆสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าโอลิเวียลีซึ่งตอนนี้ยังคงนอนหลับเธอกั้นหายใจฟังเสียงรอบๆข้างพี่น้องของเธอนั้นนอนหลับอยู่ในห้องของตนไปแล้วอย่างสบายใจซึ่งความรู้สึกนั้นเธอจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายมันเมื่อไหร่กันพ่อแม่เธอนั้นกระซิบกันอยู่ด้านล่างหญิงสาวไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่เชื่อว่าพวกเขานั้นกำลังพูดถึงเธออย่างแน่นอนคุยอะไรกันเวลานี้นะก่อนหน้านั้นหลายปีการทะเลาะกันระหว่างครอบครัวดูจะรุนแรงมากขึ้นเสียงตะโกนการปิดประตูดังหรือการโยนข้าวของทุกอย่างดูตึงเครียดไปหมดบางทีพวกเขาทั้งสองกำลังวางแผนพวกเขาอาจจะไล่เธอออกไปก็ได้แต่หญิงสาวอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีไม่สิบางทีอาจจะเป็นแผนการอื่นที่เลวร้ายมากไปกว่านั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าเธอจะต้องมีมีดทำครัวติดตัวไว้อยู่เสมอ ตอนนี้เธอรู้สึกว่ามันอยู่ใต้หมอน ความกังวลต่างๆค่อยๆก่อตัวขึ้น การอยู่ในบ้านแห่งนี้ไม่เคยปลอดภัยเลยตั้งแต่เธอยังเด็กเธอสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายที่มาพร้อมกับทุกๆคนที่เจอที่นี่ในช่วงหลายปีมานี้สถานการณ์ในครอบครัวกลับแย่ลงไม่มีทีท่าว่าจะปกติได้เลยทุกคนต่างมีความสุขเว้นเพียงแต่สาวน้อยผู้นี้แต่เธอเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหญิงสาวกำลังเตรียมตัวจัดกระเป๋าเสื้อผ้าอาหารเงินจำนวนเล็กน้อยต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้หากว่าพวกเขาพยายามจะทำสิ่งที่มันเลวร้ายจริงๆเธอคงต้องตัดใจและรีบหนีให้เร็วที่สุดความคิดของโอลิเวียถูกขัดจังหวะด้วยเสียงฝีเท้านอกห้องของเธอน่าจะเป็นเสียงเท้าของผู้ใหญ่สองคนซึ่งไม่น่าจะใช่พี่น้องของเธออย่างแน่นอนเธอกั้นหายใจรอให้ฝีเท้านั้นค่อยๆผ่านไปลูกบิดเริ่มหมุนเธอโทษตัวเองที่ลืมล็อกนั่นไงไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่พวกเขานั้นไม่เกลียดเธอแต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะทำสิ่งที่มันแย่ไปกว่านั้นเมื่อประตูเปิดออกโอลิเวียก็คว้ามีดออกมาจากใต้หมอนของตนเองพ่อแม่ของหญิงสาวนั้นดูโกรธมากกว่าปกติราวกับว่าผิดหวังกับสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้โอลิเวียไม่ยอมแพ้ต่อพวกเขาทั้งสองแม้ว่าเธอจะโดดเดี่ยวก็ตามเธอหยิบกระเป๋าออกมาจากใต้เตียงแล้วก็ค่อยๆบังคับพ่อกับแม่ให้ชิดกำแพงเอาไว้ในช่วงเวลานี้หญิงสาวสัมผัสได้ถึงแววตาที่หวาดกลัวของพ่อและแม่มือของเธอสั่นเต็มไปด้วยคราบน้ำตาทันใดนั้นมันคือเสียงของบางสิ่งซึ่งกำลังเคลื่อนตัวไปมาเสียงนั้นทำให้ตัวเธอหวั่นใจข้างบนนั้นมันคือห้องใต้หลังคาไม่น่ามีอะไรในห้องด้านบนนั้นนี่นาหรืออะไรอย่างน้อยเท่าที่เธอรู้หญิงสาวไม่เคยขึ้นไปที่นั่นไม่เคยอยากจะขึ้นไปเลยด้วยซ้ำสัญชาตญาณของเธอบ่งบอกว่าบนนั้นมันไม่น่าไว้ใจตั้งแต่จำความได้มีเสียงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังมากกว่าเดิมมันทำให้ท้องของสาวน้อยนั้นเย็นวูบวาบไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านบนนั้นเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้เธอทิ้งมีดลงบนพื้นเธอร้องไห้ออกมาพร้อมกับรีบหยิบกระเป๋าออกไปสาวน้อยได้ยินเสียงพ่อกับแม่ตามมาจากด้านหลังขอร้องให้ฟังเหตุผลบางอย่างก่อนแต่ทว่าสาวน้อยนั้นไม่ใส่ใจทั้งนั้นสิ่งเดียวที่อยากจะทำคือรีบออกไปจากบ้านหลังนี้ก็เพียงพอแล้วขณะที่สาวน้อยวิ่งเสียงห้องใต้หลังคามันก็ตามเธอด้วยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของบ้านมันจะอยู่บนหัวของเธอเสมอสาวน้อยนั้นร้อนรนจนแทบไม่ใส่รองเท้าเปิดประตูแล้วรีบหลบหนีไปประตูปิดลงตามหลังเธอทันใดนั้นโอลิเวียก็หายไปกลับเข้าไปในบ้านครอบครัวที่เธอทิ้งไว้ยังคงยากที่จะยอมรับว่าได้เสียลูกสาวไปแล้วไม่ว่าจะยังไงห้องใต้หลังคามันได้เปลี่ยนไป ราวกับว่าโอลิเวียนั้นมีผลทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแฟรงกินและอีเวชพ่อกับแม่ของเธอหวังว่าการที่ลูกสาวของเธอออกจากบ้านหลังนี้ไปจะมีสิ่งดีๆตามมาอย่างแน่นอนแต่ทว่ามันกลับตรงกันข้ามเพราะที่ผ่านมาพวกเขานั้นไม่เคยแม้แต่จะสนใจห้องใต้หลังคาเลยแต่คราวนี้ราวกับว่าความเฮี้ยนมันดูจะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแม้จะไม่มีลูกสาวคนโตที่เชื่อว่าเป็นกาลกินีอยู่แล้วแล้วมันต้องทำยังไงกันล่ะความวิตกกังวลในเรื่องห้องใต้หลังคานั้นส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจของพวกเขามากขึ้นสภาพบ้านตกอยู่ในความเงียบจนน่าขนลุก ราวกับว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยากจะเป็นสมาชิกของครอบครัวนี้เสียงมันเหมือนซากศพแฟรงกินคือคนแรกที่คิดอยากจะลองเสี่ยงขึ้นไปดูข้างบนนั้นเช้าวันนี้เขาเตรียมตัวมาอย่างดีเริ่มจากดื่มกาแฟเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคว้าขั้นแรกเพื่อเริ่มปีนขึ้นไป ไม่ว่าจะกี่ขั้นที่ต้องปีนเขาก็ไม่อาจจะเดาได้เลยมือที่สั่นกลัวค่อยๆผลักประตูให้เปิดออกเมื่อเริ่มเข้าไปแฟรงกินสัมผัสได้ถึงความมืดมิดเมื่อแฟรงกินค่อยๆมองดูก็พบว่าตนนั้นอยู่ในห้องครัว ภรรยาและลูกๆต่างอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งกำลังดูการ์ตูนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองหรือนี่เป็นแค่จินตนาการของเรานะหรือว่าเรานอนกลางวันแล้วฝันว่าได้ขึ้นไปดูบนห้องใต้หลังคากันแน่เขาถามอีเวสภรรยาตนแต่เธอนั้นสาบานว่ายังไม่เห็นแฟรงกินลุกจากเก้าอี้เลยเขาดื่มกาแฟครุ่นคิดไปครู่หนึ่งแล้วถามเธออีกรอบเธอได้แต่บอกว่าไม่เห็นเขาทำอะไรเลยและหันกลับไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อไปแฟรงกินไม่สามารถลืมเรื่องราวนี้ได้คงต้องหาอะไรทำผ่อนคลายในช่วงวันหยุดนี้ซะแล้วสิเพื่อที่จะได้ลืมลืมมันไปซะแต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็คิดแต่เรื่องห้องใต้หลังคาเขามั่นใจว่าตนนั้นได้ปีนขึ้นไปบนใต้หลังคานั้นจริงๆมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะไม่มีอะไรยืนยันได้เพราะงั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปอีกรอบหนึ่งแฟรงกินคิดมากจนปวดหัวราวกับว่าความทรงจำบางอย่างนั้นหายไปในคืนต่อมาหลังจากที่เขาและภรรยาได้เข้านอนแฟรงกินได้แอบออกจากห้องมาค่อยๆย่องจากห้องจนกว่าจะไปถึงห้องใต้บันไดนั่นเมื่อมองดูในความมืดเขารู้สึกถึงลางสังหรณ์ราวกับว่าจิตใต้สำนึกของตนกำลังจะเตือนให้หันกลับไปค่อยๆปีนขึ้นไปทีละก้าวแต่แล้วลืมตาอีกทีก็กลับมานอนกับภรรยาข้างๆซะอย่างนั้นมันเรื่องบ้าอะไรกันแน่นี่เราเผลอหลับจนเก็บไปฝันอีกแล้วเหรอแต่ทำไมเขาถึงฝันซ้ำๆล่ะแต่ทำไมเราถึงฝันซ้ำๆกันสองครั้งติดเลยครั้งแรกที่ห้องครัวมันไม่น่าเป็นไปได้ถึงอย่างนั้นคงต้องลองอีกทีเพื่อความแน่ใจ เดินไปที่ห้องโถงปีนขึ้นไปเปิดประตูใต้หลังคาอีกครั้งนั่นไงมันเกิดขึ้นอีกแล้วราวกับเป็นฝันแต่สิ่งหนึ่งที่พอจะรู้คือการมองเข้าไปในห้องนั้นจะทำให้ทุกอย่างย้อนกลับมาเพราะแบบนั้นจึงไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในมีอะไรเขาพยายามจะสลัดความคิดแปลกๆนั้นออกแต่ทำไม่ได้หยุดจินตนาการถึงการปีนขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาไม่ได้เลยมันหลอนไปหมดบ้าเอ้ยนี่บ้านเราแท้ๆเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรมันแปลกอย่างบอกไม่ถูกคืนนั้นแฟรงกินแทบนอนไม่หลับในห้วงความคิดมีแต่การปีนขึ้นไปแล้วก็วนลูปราวกับว่าเป็นแค่ความฝันเช้าวันต่อมาเขาลองพยายามอีกครั้งหนึ่งแต่ก็พบว่าตนนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้แฟรงกินพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงยังภายในห้องนั้นได้เลยภรรยาสังเกตเห็นความผิดปกติของสามีเธอแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรไม่ว่าจะยังไงแฟรงกินก็เริ่มหวาดกลัวสับสนมากขึ้นเรื่อยๆเธอพอจะเดาออกแล้วว่าเป็นเพราะอะไรและรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่ผ่านห้องใต้หลังคานี้คำถามซึ่งต้องการคำตอบดังนั้นเธอต้องเริ่มค้นหามันเองเธอพอจะรู้ชะตากรรมของตนเองบ้างแล้วว่าจะเป็นยังไงหากต้องเข้าไปหลายสัปดาห์ผ่านไปแฟรงกินและอีเวชพยายามที่จะไม่สนใจห้องใต้หลังคานั่นแฟรงกินกลับมาถึงบ้านช่วงวันอาทิตย์พร้อมกับบอกว่าตนได้ลาออกจากงานแล้วเขาต้องการให้ครอบครัวของเราย้ายบ้านไปแล้วไปอยู่ที่อื่นพร้อมกับมีนัดกับนายหน้าในวันพรุ่งนี้เพื่อหารือเรื่องการขายบ้านแม้ลึกๆภรรยาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ดีกว่าที่ต้องอยู่แบบนี้และนั่นคงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับแฟรงกินมันอาจจะจบลงสักทีวันต่อมานายหน้าก็ได้มาถึงนั่นถือเป็นข่าวดีมีใครบางคนสนใจบ้านหลังนี้และพร้อมจะจ่ายมากกว่าที่คุณเสนอหลายเท่าเลยมันคือเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งของพวกเขาเลยก็ว่าได้พวกเขานั่งบนโซฟากับนายหน้าแฟรงกินหยิบปากกาและเตรียมพร้อมที่จะเซ็นสัญญาแต่ในทันทีที่ปากกาแตะกระดาษอยู่ๆเขานั้นก็กลับมานั่งในห้องครัวกับภรรยาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับกาแฟในมือเธอจ้องมองด้วยความแปลกใจพวกเขาทั้งคู่จำได้ว่ากำลังจะทำสัญญาพร้อมที่จะขายบ้านเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้แต่แล้วมันเหมือนกับวนลูปกลับมายังที่นี่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งซะอย่างนั้นแฟรงกินรีบกดมือถือเพื่อติดต่อนายหน้า ถึงเรื่องซื้อขายบ้านมันดังขึ้นอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นข้อความกลับบอกว่า error ถูกตัดการสื่อสารอย่างกระทันหันเขาจึงเข้าไปค้นหานายหน้าซื้อขายบ้านแต่ว่ากลับว่างเปล่าเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงๆความโชคดีของทั้งสองมันจบลงแล้วจากนั้นเขาจึงขว้างกาแฟออกไปด้วยความโกรธโมโหปะปนกันไป ไม่นานเด็กน้อยที่กำลังเล่นอยู่ก็ต้องหยุดชะงักเพื่อมาดูที่มาของเสียงผู้เป็นแม่จึงบอกให้ออกไปก่อนจากนั้นจึงค่อยๆทำความสะอาดบริเวณโดยรอบความเครียดมันได้ถาโถมเขาจนถึงช่วงเวลาเข้านอนเขาเสียโอกาสในการขายบ้านด้วยเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบายภรรยานอนอ่านหนังสือบนโซฟาในขณะที่คนอื่นๆนั้นค่อยๆหลับลงและเมื่อเปิดหน้าถัดไปเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงนั่นมาจากชั้นบนไม่ใช่เสียงสามีแล้วมันคือเสียงอะไรเป็นเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงมันเหมือนกับโอลิเวีย อีเวนต์นั้นไม่อาจจะแยกได้ว่าเสียงนั้นกำลังจะสื่ออะไรกันแน่ต้องใช่โอลิเวียแน่ๆเลยเธอพยายามหลีกเลี่ยงไม่สนใจมาตลอดเพราะกลัวว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจแต่ตอนนี้มันยากเกินจะต้านไหวหากเธอหนีออกจากบ้านไปและโอลิเวียที่กลับมาล่ะความเป็นแม่ของเธอมันยังคงหลงเหลืออยู่เดินไปที่ห้องใต้หลังคาอย่างช้าๆเพื่อเริ่มปีนขึ้นไปเด็กๆได้ยินเสียงจึงออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแม่กำลังทำอะไรอยู่คะลูกคนนึงถามแต่ไร้การตอบกลับในหัวเธอตอนนี้ได้ยินเพียงเสียงโอลิเวียที่ห้องใต้หลังคาแม้จะไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ทางเดียวคือต้องมองให้เห็นกับตาตนเองเธอผลักประตูและปีนขึ้นไปบนความมืดมิดเบื้องบนกลับมาด้านล่างเด็กๆจ้องมองบันไดฟังเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงกระซิบดังอยู่นานจนกระทั่งแม่ของเด็กต้องเดินลงมามีอะไรอยู่บนนั้นเหรอคะลูกของเธอถามผู้เป็นแม่หันมาด้วยแววตาที่ไม่ค่อยโอเคนัก เธอจึงส่ายหัวแล้วเงียบไปครู่หนึ่งเมื่อเธอพูดน้ำเสียงมีความสั่นกลัวปนไปกับความสยองขวัญแม่ไม่รู้สิ อาจจะไม่ใช่โอลิเวียจากหนึ่งวันเป็นสัปดาห์และสัปดาห์กลายเป็นเดือนจนกระทั่งเป็นปีๆครอบครัวนี้พยายามทนอยู่ทุกวิธีทางเพื่อรับสภาพเหล่านี้ได้แม้ว่าจะเลิกสนใจแล้วมันก็ยากที่จะทนอีกต่อไปพวกเขาจึงคิดจะทำลายบ้านหลังนี้ทว่าหลังจากที่เซ็นเอกสารพวกเขาก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงอีกครั้งหนึ่งแถมยังพบว่าบริษัททุบบ้านที่เคยติดต่อก่อนหน้านั้นมันไม่มีอยู่จริงซะอย่างนั้นแม้ว่าแฟรงกินจะพยายามสำรวจห้องใต้หลังคากี่ครั้งดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากแต่ที่สุดแล้วเมื่อหมดความอดทนเขาจึงโฆษณาประกาศขอความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญในสิ่งที่อธิบายไม่ได้นี้ให้มาแก้ปัญหาแต่สิ่งนี้กลับเป็นที่สนใจขององค์กรองค์กรหนึ่งและแล้วชายกลุ่มหนึ่งก็มายังหน้าบ้านเขาโดยระบุว่าพวกตนคือองค์กรที่จะสามารถช่วยเหลือได้เจ้าหน้าที่พิเศษซึ่งกำลังปีนขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาแต่พบว่าตนว้ามายังจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งพวกเขาเริ่มเขียนบันทึกเหตุการณ์นี้พร้อมเน้นย้ำประโยคอยู่สองข้อว่าความเข้าใจในสิ่งนี้และความจริงที่เปลี่ยนแปลงได้ทางเจ้าของบ้านแม้จะไม่เข้าใจในคำพูดจากนั้นเจ้าหน้าที่ขององค์กรจึงเปิดเทปประกาศป้องกันการเข้าไปยังเขตต้องห้ามพร้อมบอกให้เจ้าของย้ายออกมาด้วยเช่นกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดอกเตอร์ดอเซส ขององค์กร เอส ซี พี ได้ทำการขอสัมภาษณ์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความแปลกประหลาดในห้องใต้หลังคานั้นรวมถึงลูกๆและเพื่อนบ้านด้วยหลังจากการสัมภาษณ์เหล่านี้ทางองค์กรพยายามจะสำรวจอยู่หลายครั้งเช่นการใช้โดรนบินขึ้นไปอย่างไรก็ตามทุกอย่างกลับไม่ประสบความสำเร็จหลังจากความพยายามเหล่านี้ทางองค์กรพบว่าการบันทึกเรื่องราวของมันได้หายไปราวกับว่าการสืบข้อมูลของห้องใต้หลังคาไม่เคยมีอยู่จริงทีมนักวิจัยต่างหมดหวังในการไขปริศนาของสิ่งแปลกประหลาดนี้โอลิเวียลูกสาวที่หนีออกจากบ้านไปหลังจากนั้นทางองค์กรจึงตามสืบจนเจอกับเธอและรู้มาว่าเธอนั้นได้เปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อทำงานจัดสวนจึงนำตัวมาสอบปากคำเธอให้ความร่วมมือได้อย่างน่าประหลาดใจไม่มีความกลัวต่อสิ่งที่ถามเลยซึ่งปัจจุบันนั้นเธอชื่อว่ารีเบคก้าเฟรชแมน สิ่งที่ผมอยากจะทราบคือเรื่องปรากฏการณ์ที่ผิดธรรมชาติในห้องใต้หลังคาบ้านพ่อกับแม่ของคุณนะครับฉันไม่สนใจพวกเขาแล้วห้องใต้หลังคาเหรอฉันรู้จักดีเลยล่ะ คิดไว้แล้วว่าต้องเรื่องนี้แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ดร.กาเลตขนลุกเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทีของอดีตลูกสาวของบ้านนี้แปลว่าคุณไม่สนใจพ่อแม่และแม้ห้องใต้หลังคาจะเป็นยังไงก็ไม่เห็นสำคัญใช่ไหมครับเธอพยักหน้าพูดว่าฉันทิ้งพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กฉันน่ะอดทนมาตลอดพวกเขาต่างไม่พอใจในสิ่งที่ฉันเป็นสิ่งที่ฉันเลือกและอื่นๆและเมื่อใช้เวลาทบทวนแล้วฉันจึงเกิดความโกรธโมโหต่อสิ่งที่เจอมากเลยจนแทบจะอึดอัดใจเมื่อออกจากบ้านเหมือนฉันเป็นอิสระและไม่คิดจะกลับไปอีกเลยมันดีมากจริงๆเป็นคุณจะคิดยังไงว่ามันเหมือนกับฝันแม้จะพยายามหนีออกจากบางสิ่งแต่แก้ปัญหาพวกนี้ไม่ได้ไอสิ่งแปลกๆบ้าๆเนี่ยเพราะงั้นก็หนีออกมาจะดีกว่านี่มันคือวิธีของฉันจากนั้นจึงถามต่อว่าเหตุผลสำคัญอีกข้อคืออะไรที่ต้องหนีออกมาเหรอครับรีเบคก้ามองมือของตนก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งมีอยู่คืนหนึ่งพวกเราทะเลาะกันพ่อก็ดื่มเหล้ามาหนักมากแต่แม่แย่กว่านั้นแม่ด่าฉันฉันน่ะจึงเก็บมีดไว้ใต้หมอนเพื่อป้องกันตัวและพวกเขาก็แอบบุกเข้ามาในห้องยามวิกาลทุกอย่างมันหยุดชะงักลงเมื่อฉันได้ยินเสียงแปลกๆบนห้องใต้หลังคานั่นฉันจึงทิ้งมีดและวิ่งหนีโดยไม่มองกลับไปดร.กาเลตจึงมีหนึ่งคำถามคือเออคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับห้องใต้หลังคานั่นน่ะ เธอเงยหน้าด้วยความสิ้นหวังมองมายังด็อกเตอร์มันเป็นความลับบอกไม่ได้หรอกค่ะบอกเพียงว่ามีแต่ความเกลียดชังที่ก่อตัวมากมายเกิดขึ้นภายในนั้นแต่อันที่จริงฉันก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับห้องใต้หลังคามากน้อยแค่ไหนและฉันต้องการเอ่อเมื่อเงียบสักพักเธอจึงลุกออกจากเก้าอี้ไป จากนั้นทางองค์กรพยายามจะกักตัวเธอเพื่อสอบสวนเรื่องราวเพิ่มเติมและเพื่อพยายามหาความจริงของเรื่องนี้ให้ได้ทว่าวันต่อมาก็ไม่พบเจอรีเบคก้าอีกเลยและเมื่อวันเวลาผ่านไปก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ทุกอย่างค่อนข้างน่าพิศวงเป็นอย่างมากตามข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดและเอกสารทางกฎหมายระบุว่าโอลิเวียลีไม่มีตัวตนจริงๆ ดอกเตอร์กาเลตยืนยันได้อย่างเสียงแข็งว่าเขาได้พูดคุยกับเธอจริงๆและยังคงบันทึกเทปการสนทนาเอาไว้อีกด้วยสรุปแล้ว เอส ซี พี หมายเลขนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาความลับต่อไปที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่ามีตัวอะไรอยู่ภายในนั้นจบการบันทึกเทปครับถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อไปเพียงกดไลค์ให้แชร์ติดตามกระดิ่งกันด้วยครับถ้าอยากชมคลิป เอส ซี พี เพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดที่มุมขวาบนกันได้เลยครับผมนะกดด้านบนเลยเพราะยังมีคลิป เอส ซี พี อีกมากมายให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้ผม ZAPJACK CH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย